สวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องผู้ไกล่เกลี่ยประจำ
ตอนนี้ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนอยู่ในโรงพัก เสนอแต่งตั้ง
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ วันนี้มาทำหน้าที่ผู้ไกล่เกลี่ยที่สถานีตำรวจภูธรร่องคำ
แต่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
คดีทำร้ายร่างกายนะครับ ปรากฏว่าคู่นี้ตกลงกันด้วยดีนะครับ หากพี่น้องเดือดร้อนติดต่อที่คุณครูทวีขาวผ่องนะครับ
ที่เรียบร้อยไปแล้ว มี
เบอร์โทรศัพท์
ห้วยเม็ก หนองกรุงศรี
0817178006 หรือติดต่อศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนใกล้บ้าน
อำเภอเมือง คำม่วง
หรือที่สถานีตำรวจภูธร
มีอยู่สี่แห่ง ทีนี้ถ้าพี่น้องเดือดร้อน
ได้ ทั่วประเทศนะครับ
ในข้อกฎหมาย
พี่น้องเดือดร้อน
ไม่จำเป็นต้องไปจ้างทนาย
เรายินดีที่จะ ดูแลท่านตลอด 24 ชั่วโมง
สามารถเดินทางไปโรงพักได้เลย
ด้วย
เรื่องบางเรื่องสามารถไกล่เกลี่ยได้ไม่ต้องไปฟ้องร้องศาล
สโลแกนยุติธรรม รากหญ้า ดูแลพี่น้องประชาชนโดยทั่วหน้าครับผม
ส่วนคดีแพ่ง ตอนนี้ต้องพึ่ง ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนก่อนนะครับ ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนจะไกล่เกลี่ยทางแพ่งได้สัญญาเงินกู้สัญญาจ้างทำของสัญญาเช่าถ้าตกลงกันไม่ได้ ในทุนทรัพย์ไม่เกิน500,000ไม่ต้องไป ฟ้องร้องนะครับเดินทางไปที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยใกล้บ้านได้ หรือในเรื่องมรดก ถ้าจะแบ่งปันทรัพย์มรดกหรือขอรับผ่านบ้านเขาเกิดว่าฟ้องผี บ่ต้องไปฟ้องครับ